ปอ
ฉัน มี
เซอร์ไพรส์
นี่ มาอะไรกันเนี่ยตุ๊กตา
ก็แฟนคนใหม่ของฉันไงล่ะปอ
ฮะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
จะเรื่องบ้าอะไรกันแล้ว ก็เพราะว่าแกมันกระจอกไง ไม่เคยให้สิ่งที่ตุ๊กตาต้องการได้เลย รองเท้าฉันเนี่ยนะ แค่ข้างเดียวเนี่ย มันก็แพงกว่าชีวิตแกทั้งชีวิตแล้ว เพราะงั้นตุ๊กตาเขาก็เลยมาหาคนดีๆ หล่อรวยแบบฉันไง <laughs>
ทีนี้ก็เข้าใจแล้วนะปอ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก ฉันน่ะขอโทษนะ แต่ว่าฉันน่ะ ไม่ต้องการที่จะมาลำบากลำบนอะไรกับคนที่ให้ความสบายกับฉันไม่ได้ พี่ตีน่ะเขามีให้ฉันทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ
นี่ แล้วแบบนี้เธอจะมาคบกับฉันตั้งแต่แรกทำไมอะ
ก็ตอนแรก นายดูฉลาดดีน่ะ แต่ไม่คิดเหมือนกันว่าคบต่อไปเรื่อยๆแล้วจะโง่ขนาดนี้
เอาแบบนี้แล้วกัน เผื่อว่าแกจะรู้สึกดีขึ้น จะรู้สึกดีขึ้นหรือรู้สึกแย่ลงกันนะ เพราะว่าแบบเนี้ย มันก็เท่ากับว่าฉันเนี่ย เหนือกว่าแกอยู่หลายขุมเลยทีเดียว <laughs> ก็ไปเถอะตุ๊กตา เหม็นกลิ่นความจน
ไปค่ะพี่ตี
นี่นี่ แกเป็นอะไรของแกเนี่ยไอปอ ทำหน้ายังกับหมาโดนยาเบื่องั้นอะ โห นี่เงินอะไรอ่ะทำไมเยอะจังเลย แกเอามาจากไหนอ่ะ
แกอยากได้แกก็เอาไปเถอะ ฉันไม่ต้องการ
เอ้า เงินเยอะขนาดนี้ ทำไมไม่เก็บเอาไว้อ่ะ ปอ อันนี้ ฉันซื้อมาให้ เงินตะกี้มันเยอะเกินไป ฉันเลยซื้อมาตอบแทนนายน่ะ
ของจากเงินนั่นน่ะ ฉันไม่ต้องการหรอกแกกินไปเถอะ
ถามจริงเหอะ แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
ฉันเลิกกับตุ๊กตาแล้ว
อ๋อ คนที่แกเล่าให้ฉันฟังบ่อยๆอะนะ
ใช่ ตุ๊กตาพาแฟนใหม่มาเย้ยฉัน แล้วไอ้เงินนั้นที่เธอเห็นน่ะ ก็เป็นเงินที่แฟนใหม่ของตุ๊กตามันโยนใส่ฉัน เงินนั้นนะแกอย่าเก็บไว้เลยฉีกๆทิ้งไปเถอะ
บ้าเหรอ แกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย จะให้ฉันฉีกเงินเป็นหมื่นเนี่ยนะ ฉันไม่ทำหรอกย่ะ
นี่ไดน่า เงินเนี่ยมันสำคัญกับการใช้ชีวิตคู่ขนาดนั้นมากเลยเหรอ
อืม ฉันว่ามันก็สำคัญนะแก เพราะว่าเราต้องใช้เงินในการใช้ชีวิตอะ แต่ถ้าถามว่ามันสำคัญกับการคบคนคนหนึ่งไหมงั้นเหรอ ฉันมองว่ามันไม่สำคัญขนาดนั้นนะแก ความรักต่างหากที่สำคัญกว่า เงินน่ะ เราไม่มีเราก็หาได้ แต่ถ้าเรามีเราก็สามารถทำให้มันหมดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันมองว่ามันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก
โห แกน่ารักว่ะ
แกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย
ฉันพูดจริงๆ ความคิดแกนะโคตรน่ารักเลย
ความคิด แกบอกว่าความคิดฉันน่ารักเหรอ แล้ว ฉันไม่น่ารักตรงไหนอะ
อืม ก็ น่ารักนะ เหมือน โมจิยักษ์อะ
โมจิยักษ์ อะไรอะ
ก็ ไอ้โมจิก้อนกลมๆอ่ะแล้วก็ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แกว่าฉันอ้วนเหรอ แกว่าฉันอ้วนใช่ไหม ได
เออได้นะได้นะได้นะ
้ แกพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เออน่าได้นะ เดี๋ยวแกก็รู้ แก รู้จักกับฉันมากี่ปีแล้วนะ
เออ สองปีแล้วมั้ง ตั้งแต่แกมาทำงานที่ไซต์งานเนี้ย
อืมก็ดี สองปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพราะตุ๊กตานะฉันว่า ฉันต้องคบกับแกไปแล้วแน่เลย แล้วตอนนี้เนี่ย ตุ๊กตาก็เลิกกับฉันไปแล้ว เพราะงั้น แกมาคบกับฉันไหม
ฮะ แกบ้าปะเนี่ย โดนเตะจนสมองสะเทือนแล้วมั้ง มาขอเป็นแฟนฉันอะไรต่อหน้าบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
เฮ้ยเปล่าต่อให้แกจะเตะฉันอีกกี่ทีเนี่ยนะฉันก็ยืนยันคำเดิมแหละเพราะว่าฉันน่ะหาคนที่มีทัศนคติอย่างแกมานานแล้ว แล้วอีกอย่างนะไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ได้พิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วไง แล้ว แกว่าไงอ่ะฉันจริงจังนะ
อืม ก็แล้วแต่แกละกัน
คุณชายกลับมาแล้วเหรอครับ
ฉันจะกลับมารับตำแหน่งต่อจากพ่อ ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันงง
เอานะ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองแหละ คุณเชา เดี๋ยวไปหาชุดให้ผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนด้วย ผู้หญิงคนนี้ คือไดนาเป็นว่าที่ภรรยาของผม
เวอร์
ไม่เวอร์หรอกครับ เชิญครับคุณผู้หญิง ไปครับ
ไม่ไป
ไปครับ
เขาจะจับฉันแล้วปอช่วยฉันด้วยฉันไม่ไปอ่ะไม่เอา
เอ้ยไดนาเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยฉันก็อยู่ตรงนี้เธอแค่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อเองไปได้แล้วไป
โอเค
เชิญครับ
เดี๋ยวเชา คุณอยู่คุยกับผมแป๊บนึง
ได้ครับ เดี๋ยวเดินตรงเข้าไปเลี้ยวซ้ายนะครับ คุณปอมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ตลอดเวลาที่ผมไม่อยู่ที่บ้านเนี่ย คุณพ่อได้ให้คุณตามสืบเรื่องผมใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณไปสืบให้หน่อย ว่าแฟนใหม่ของแฟนเก่าผมเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหน แล้วทำยังไงก็ได้ ให้มันต้องเข้ามาคุยงานกับบริษัทเรา
เข้าใจครับ
ติดติด
งั้นเดี๋ยวขอผมไปจัดการเรื่องคุณเดน่าก่อนนะครับ
เออ
ไม่รู้คนไม่สบาย
เฮ้ย
โหพี่ตี บ้านลูกค้าพี่นี่ใหญ่จริงๆเลยอะ
ใช่แล้วจ้ะ เป็นไงอลังไหมบ้านลูกค้าละอย่างของพี่ และนี่จำไว้ให้ดีนะไม่ว่าจะยังไงห้ามทำเสียเรื่องเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยพี่มีสิทธิ์โดนไล่ออกได้เลยนะ
โถพี่ตีฉันก็รู้อยู่แล้วน่า
เฮ้ยเอาหมดอีกแล้ว
รู้ก็ดีแล้วจ้ะ เข้าไปในกันเถอะร้อนมากเลย
อะไรวะ
โอ๊ย อ่ะนี่อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย ผมขอโทษครับคุณผมไม่เห็นจริงๆว่ามีคนผ่านมา
นี่ไอ้ช่าง ลงมาคุยกันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ก็ผมขอโทษแล้วไงครับคุณยังต้องการอะไรอีก
แก
ตุ๊กตา ไอ้ช่างนี่หน้ามันคุ้นๆไหมเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน
โถ่พี่ตีนี่ไม่ใช่ความจำสั้นหรือยังไงเนี่ยก็แฟนเก่าของฉันไงที่พี่ปาเงินใส่หน้ามันอะลืมไปแล้วเหรอ
อ๋อ ไอ้กระจอกนั่นเอง เป็นไง เงินเดือนกรรมกรเนี่ยมันไม่พอยาไส้เหรอ ถึงได้ต้องมารับจ็อบเสริมแบบเนี้ยฮะ
มันก็พออยู่แล้วครับ แต่ผมแค่ไม่อยากว่างอยู่เฉยๆก็เลยหาอะไรทำเท่านั้นเอง
<laughs> แบบเนี้ยมันเรียกว่ากระจอกคูณสองเว้ย <laughs> ตุ๊กตา ตุ๊กตาเนี่ยต้องขอบคุณพี่นะ ที่ไปเอาตุ๊กตาออกมาจากไอ้โคลนตมแบบเนี้ย
แน่นอนอยู่แล้วสิคะพี่ตีพี่ตีน่ะเลี้ยงดูตุ๊กตาอย่างดีอยากกินอะไรก็ได้กินไม่ได้อดอยากปากแห้งเหมือนไอ้กระจอกนี่ที่ให้กินแค่อาหารข้างทาง
อย่างน้อยฉันก็ทำงานทำการก็แล้วกัน ไม่ใช่วันๆเอาแต่นอนสบายเหมือนเธอ ฉันว่าฉันเนี่ยนะยังภูมิใจในตัวเองมากกว่าเธอซะอีก
หน้อยแกนี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 จ้าตุ๊กตา
อะไรเหรอพี่ตีไม่เห็นหรือยังไงว่ามันด่าฉันอะ
เห็น แต่พี่เพิ่งบอกตุ๊กตาไปไม่ใช่เหรอครับ ว่าอย่าทำความเดือดร้อนที่นี่
อืมก็ได้
ส่วนแก ไอ้ช่างกระจอก ฉันจะมาคิดบัญชีกับแกทีหลัง ตอนเนี้ยฉันต้องรีบไปคุยงานกัน <laughs> โชคดีไหมนะ ไปครับ
อะค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
คุณคงเป็นคุณไดน่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ อ่าผมตีนะครับส่วนนี้ตุ๊กตาแฟนผมเองเออยังไงเนี่ยผมขอแนะนำบริษัทของผมเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณไดน่าเนี่ยกำลังจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ รายใหม่ของบริษัทของเราคือทางบริษัทของผมเนี่ยมีทั้ง เป็นไงบ้างครับโรดแมพที่ผมวางไว้ดูน่าสนใจไหมครับคุณไดน่าสนใจที่จะเติบโตไปพร้อมบริษัทเราหรือเปล่าครับ
เออ เออฟังฟังดูแล้วก็น่าสนุกดีนะคะ
อ่ะ อ๋อคุณไดน่าคงจะหมายถึงน่าสนุกที่จะได้เติบโตไปพร้อมเราใช่ไหมครับแม่การที่มองการลงทุนเป็นเรื่องน่าสนุกได้เนี่ยมันน่าอิจฉาจริงๆนะครับโอ้โห สุดยอดอ่ะ
ก็ แบบนั้นแหละค่ะ
<laughs> ก็ในเมื่อคุณไดน่าสนใจแล้วเนี่ย งั้นเรามาเซ็นสัญญากันดีกว่านะครับ
เออคงไม่ได้มั้งคะ เพราะว่าฉันไม่ได้มีอำนาจในการเซ็นนะคะ
อ่ะ แต่แต่ว่าที่ผมโทรมานัดคุยเขาก็บอกว่าให้ผมคุยกับคุณไดน่านะครับแล้ว ทำทำไมคุณถึงไม่มีอำนาจในการตัดสินใจล่ะครับแล้ว แล้วใครล่ะที่มีอำนาจ
ฉันเอง เห็นนะ เดี๋ยวฉันจัดการต่อเองนะทำดีมาก
มาสักที ฉันเองก็งงหมดแล้วเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เอาหน้า ลุกก่อนลุกก่อนฉันนั่งเอง
นี่ไอ้ ไอ้กรรมกร แกเป็นประธานบริษัทเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ใช่ นี่หมายความว่า นายหลอกพวกฉันมาตลอดเลยเหรอ
อืมก็ไม่เชิงหรอกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเป็นแค่คนงานก่อสร้างจริงๆส่วนตอนนี้เนี่ย ผมก็เป็นประธานบริษัทจริงๆด้วยเหมือนกัน
หมายความว่ายังไง
คุณเชา
คุณปอคือคนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งแทนคุณพ่ออยู่แล้วครับ แต่ก่อนหน้านี้คุณปอต้องการตามหาอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเจอแล้ว
เพราะงั้นเนี่ย คุณก็ออกไปจากบริษัทผมได้แล้วครับ ผมไม่อยากจะเสวนากับพวกคุณ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับเอ่อ ผมว่า เราวางเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนแล้ว มาคุยกันเรื่องธุรกิจดีกว่าไหมครับนะครับ
เฮ้คุณครับ ผมให้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาคุยกับคุณเนี่ย มันยังเป็นคำตอบที่ไม่ชัดพออีกเหรอครับ ว่าผมจะว่ายังไง ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จริงๆเนี่ย ก็ไม่แปลกหรอกนะครับ ที่คุณจะโดนไล่ออกอะ
เออ ใจเย็นๆนะครับคือผมยังไม่อยากเสียตำแหน่งของผมอะถ้าผมว่างงานตอนเนี้ยผมลำบากแน่ครับใจเย็นก่อนนะครับ
อ๋อ งั้นเหรอครับ งั้นคุณก็เอานี่ไปนะครับ เผื่อมันจะทำให้คุณดีขึ้น หรือไม่แน่ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าผม เหนือกว่าคุณ
ปอคือฉันขอโอกาสอีกสักครั้งเถอะนะ เรากลับมาคบกันเถอะ
นี่ เห็นมันดีนิดดีหน่อยนี่จะกลับไปหามันเลยเหรออย่างผู้หญิงหน้าเงินเลย
นี่ คือแฟนใหม่ฉันเอง ทีนี้เธอก็น่าจะเข้าใจแล้วนะตุ๊กตา ว่าฉัน ไม่มีวันกลับไปหาเธอ ฉันต้องการคนที่พร้อมจะลำบากไปกับฉัน ไม่ใช่คนที่หวังแต่ความสบายแบบเธอ บาย คุณเชาส่งแขก
ครับ ต้องมาจับ ฉันไปของฉันเองได้ นั่งอยู่ทำไมล่ะอย่าหน้าเงิน ลุกสิแค่เขาไล่อีกรอบอ่ะ
โอ๊ย
ฉันคงเป็นแค่เครื่องมือให้นายเอาคืนสินะ
งอนเหรอ
เปล่า ฉันก็ แค่เครื่องมือของนายจะไปงอนอะไรนายได้
นี่เธอหยุดคิดแบบนั้นได้แล้ว เนี่ย ถ้าเธอคิดแบบนั้นเยอะๆนะ หน้าเธอก็จะนิ่วคิ้วขมวดแล้วเธอก็จะแก่ไวนะรู้ไหม เนี่ยเผลอๆพอความคิดมันเครียดมากๆนะ เธอก็จะกินเยอะ พอกินเยอะ เธอก็จะค่อยๆอ้วน ค่อยๆอ้วน อ้วน อ้วนขึ้นมา แล้วทีนี้เป็นไง กลมกว่าเดิมอีกนะ
นี่ หาเรื่องฉันเหรอ ไอ้ผู้ชายบ้า โดนซะนี่
โอ๊ย
นี่
โอ๊ย
นี่
โอ๊ย
นี่แน่นี่แน่นี่
อ่ะนี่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  นี่ถ้าหายโกรธแล้วเนี่ยก็ไปกินข้าวกันได้แล้วไป
อืม ก็ได้ แต่ตอนเนี้ยปล่อยฉันก่อน
ไปเร็ว กินอะไรดีอ่ะ
กินข้าวเหนียว หมูปิ้ง
โอเค สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ผมคือใครทุกคนก็คงจะจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูหน้าคลิปครับ <laughs> แล้วคนนี้คือใครจำได้ไหมครับจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูหน้าคลิปครับ
ไม่แต่ว่าวันนี้ที่เรามาท้ายคลิปแบบพิเศษแบบนี้นี่ เรามีเรื่องอะไรจะบอกคุณผู้ชมใช่ไหมครับพี่ปอ
อ้าวมีแน่นอนอยู่แล้วตีตอนนี้นะครับช่อง ทะเล้นฟิล์มของเราเนี่ย ได้เปิดช่องใหม่ช่องลูกช่องหลานออกมาใหม่เป็นช่องซีรีส์วายครับชื่อว่าทะเลน
ฟิน
อ่าใช่ทะเลนฟินครับ
ทะเลน ฟินนะครับ ฟินแบบ finale อะไรพวกเนี้ย
ใช่
ลงคลิปวันไหนบ้างครับ
ลงคลิปวันอังคารกับพฤหัสครับรับรองเลยว่าฟินแน่นอนตามไปดูครับลิงก์อยู่ข้างล่างนี่ ไม่รู้ตัดต่อแปะให้ไหมแต่ถ้าไม่แปะเม้นด่าได้เลยนะครับ <laughs> ลิงก์อยู่ข้างล่างนี่ข้างล่างจากตรงนี้ใช่ไหม
ไปดูกันเยอะนะครับ
ฝากด้วยครับ
ทีมงาน Talent Film ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ